ควรมาหาพี่ขุนนะนะ
ใช่
สมควรจะมาบอกว่า สมควรน่ะ รักพี่ขุนอยากได้พี่ขุนเป็นแฟนจ้ะ
รักพี่ขุนอยากได้พี่ขุนเป็นแฟนจ้ะ
นี่สมควรสมคิด พี่ไม่ได้รักเองแบบนั้น
เจอหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เธอนั้นยิ้มแกล้งทุกอย่างมันเป็นคู่จิ้น
รักแบบพี่น้องเท่านั้น อะไรกันเนี่ย
ยิ้มหน่อย
เล่นกันจนชินเลยมีคนนินทา
ก็เลยต้องกลายเป็นข่าวที่คนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นอาวุธข้างกายไม่ว่าเจอผู้ชายคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว
อยากจะให้เธอลองให้เธอลองเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์และเป็นคู่กันสักทีเอ้ยอย่าขวาง
เฮ้เฮ้ มาเป็นพระเอกของฉันทำอย่างนี้ไปด้วยกัน
อย่าขวาง วันนะเธอนะ
นะเธอนะคนดี
ถ้าเธอมาเป็นพอยกจะยกทั้งใจให้เลยโอ้พ่อคุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร
เฮ้ยซ่า
มนตราเสมาดอนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม
ถ้าเธอมาเป็นพ่อยกจะยกใจให้เลยเอาพ่อคนเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ
ไม่เล่นแล้ว
เธอจะรับไว้หรือเปล่า
เอาหน่อยเถอะ
อยากจะให้เธอลองให้เธอลองเพียงแต่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักที
มาเป็นพระเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกัน
อะไรเนี่ย
หน่อยนะ
จะแกล้งแต่เธอทุกวัน
ไม่เอา
นะ
นะเธอนะ
ไม่
นะ
คนดี
ถ้าเธอมาเป็นพ่อยกจะยกใจให้เลยเอาพ่อคนไหนไม่เคยยกมันให้ใคร
อะไร
กดมนตราเสมาดอนใจเธอเป็นคนของใจ
ถ้าเธอมาเป็นพ่อยกจะยกทั้งใจให้เลยเอาพ่อคุณอายไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพรักใสให้เธอเป็นคนของใจ
อันหน่อย หน่อยนึง
เธอจะรับไหว หรือเปล่า
หน่อยนึง
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้วสองคนน่ะ
ไม่ไหวแล้วหนูคนเดียวก็ได้
เอ้ยไม่ได้
เฮ้ยไม่ไหวเรียกกูสิเพื่อน
มึงยังไหวอีกเหรอ
ไหว
แม้ทำเป็นเต้นเล่นตัว
อืมอะไรกันเนี่ย
น่ารักจังใจพี่ไม่ชั่วเลยชาย
เรามาเล่น
เออ
ผัวเมียได้เสียเอาไหม
ฮะ
หรือของ พี่ชายมัน
เฮ้ย
พี่สมคิด
เชา
เอ้าจับเหรอ
เน่เล่นก็ไฟไงน่ะ
เออ
เออ
กูเอาจริงนะ
เฮ้ย บ้าไงเป็นพระเอกรักษาภาพพจน์
ทำไมอ่ะ
โชว์
เอาพระเอกมั่งอ่ะ
ดูสภาพ สมควรมันซ่าแต่พี่คุณไม่สู้
สมคิดมันซ่าแต่พี่คุณไม่สู้ หดหัวเหมือนงู แมวเศร้า
แมวเซาอยู่ทางโน้นอย่ามายุ่งกับงูสามเหลี่ยมนะ
โอ้ย
ยูหูยูหูมาว่างูผมเหี่ยว
ทำไม
เดี๋ยวมาแล้วจะเหี่ยว โอหัง
นกเขาไงเรียก
เนี่ย
ไม่เข็ด
อีเนี่ยพอรู้ว่ากูมีของแล้วประหลอกกูจัง
อะไรอ่ะ
เอ้าคนไหนคนดูคนไหนไม่ขำมาหาผมนะครับ
ทำไม
สักหน่อยรับรองขำแน่นอน
พกติดตัวเลยเนี่ย
เอฟ ซี เอามาให้ มึงดูเออให้กูมีแต่ดีๆทั้งนั้นน่ะกัญชามั่งกระท่อมมั่ง
ไม่อยากริ้นห้อย
ทำไมอ่ะ
ถอยไปให้ห่าง
ไม่อยากถอย
ไม่ถอย
อย่ามาแย่ห่าง งูเห่า
นิดนึง
นิดนึง
ถ้าแก้มหอมอบอวน
นะ
สาวนวลละโอ ต้องเด็กบางพอ ผมเอา
แล้วย้ายมาอยู่นี่ก็ได้
เฮ้ยน้องอย่าทับทางกันพี่ไม่ชอบ
แหมจองแล้วไง
จองหมดอ่ะ
สมคิดสมควร
อะไร
อย่ามาทำกิริยาแบบนี้อีกฟังไว้ให้ดี พี่ไม่ได้รักเจ้าสองคนคนที่พี่รักและใฝ่ฝันก็คือน้ำค้างคนเดียวเท่านั้นชาตินี้เธอสองคนขาอ่อนพี่ก็ไม่ได้เห็นหรอก
โอ้โห
มึงเล่นอะไรเนี่ยรอเจ๊แต๋วด้วย
นี่
เป็นเพราะเรานั่นแหละ
เพราะพี่แหละ
เพราะเรานั่นแหละ
เป็นไงมัวแต่แย่งกันนะอีค้างเอาไปกินเลย
กลับบ้าน
เอ้ย
เนี่ย